อันนี้ติ๋วภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เป็นต้นดอกกุหลาบนะที่ติ๋วปลูกเองจ้า กำลังจะออกดอกนะคะ ตอนนี้เป็นดอกตุ้มๆอยู่ เวลาน้องออกดอกมาเนี่ยคือตรงเนี้ยเป็นสีชมพูสวยหมดเลยนะคะ ต้นดอกชบาแม้เป็นชบาแบบ ยังไม่เคยเห็นดอกเอาจริงๆทุกคน แล้วก็นี่นะคะ ต้นยางอินเดียของเราสังเกตเห็นว่าจะมีใบตรงเนี้ยที่แบบตายนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะกระถางเริ่มเล็กไปแล้วแบบเขาได้รับสารอาหารไม่เพียงพอหรือเปล่านะเพราะว่าติ๋วคิดว่าตอนนี้น้องโตช้ามากก็อาจจะ เอาน้องไปเปลี่ยนกระถาง ตอนนี้ก็ทำได้เพียงรดน้ำน้องไปก่อน ตอนนี้ยังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ ติ๋วกะว่าเดี๋ยวดู Netflix นิดนึงนิดเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวไปคาเฟ่นะคะ เพราะว่านัดเพื่อนไว้ ทุกคนคือดูติ๋วเป็นสิวตรงเนี้ย ติ๋วอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปลงสกินแคร์แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เราจะไปเจอกันที่คาเฟ่อีกทีเลยนะคะ ตอนนี้ติ๋วอยู่ที่คาเฟ่แถวไหนคะ
จุฬาค่ะใช่ไหม
จุฬาซอย 5 ชื่อร้านว่า Little Tulip นะคะ ก็คือ สั่งอาหารมาแล้วเรียบร้อย ขนมเขาน่ารักมาก อันนี้คืออะไรนะ ที่เราสั่งกันนะมันคืออะไรนะ เนทูล่า แล้วก็น้ำนะจ๊ะ ร้านน่ารักมาก อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ ที่ติ๋วอยู่ก็คือชั้นบนของร้าน อันนี้เป็นชุดเซตจากร้านตัวเองค่ะ ร้าน Style About Us ให้ดูมุมรอบๆร้านนะคะ ชั้น2 จริงๆ ชั้น1ก็น่ารักมาก ใช่ไหมคะเพื่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> คือติ๋วชอบมุมนี้มากนะคะ เขาจะมีแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็แบบน่ารักเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบว่าสมัยเราแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย มีเจ้าหญิงโซเฟียอะไรอย่างงี้ด้วยน่ารักมาก ขออย่าใช้มือ อร่อยไหมคะ แมงอะไร อะไรติดปาก ว้าวค่ะ ตอนนี้อยู่บนตุ๊กๆค่ะ เรากำลังจะไปไหนคะ
ยอม
ใจยามใจยาม
ใส่แมสก่อนเดี๋ยวคนเห็นไม่ได้
ค่ะตุ๊กๆเท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
50 บาท ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็คือตอนติ๋วกลับบ้านอะทุกคนปรากฏว่าฝนตกเว้ยฝนตกเฉยนะครั้งที่วันนี้แบบอากาศมันแบบไม่น่าจะฝนตกอะแต่ด้านฝนตกนะคะติ๋วก็เลยแบบนี่แอบเปลี่ยนชุดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็คือแบบว่าตอนนี้คือฝนหยุดแล้วแล้วก็อากาศเย็นมากติ๋วชอบอากาศตอนนี้มากนะหลังฝนตกมันเป็นอะไรที่แบบ อากาศดีอันนี้คือท้องฟ้าหลังบ้านติ๋วหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าๆนะคะ อากาศดีมาก เย็นมาก หมดวันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ติ๋วก็กำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็จะเข้านอนนะคะ คือช่วงนี้ติ๋วอะกินเยอะมาก แล้วก็เป็นสายแบบ cafe hopping คาเฟ่ทุกที่ที่ติ๋วไปคือติ๋วต้องกินขนมหวานน้ำต่างๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะที่พาทุกคนไปมาก็คือกินขนมหวานทั้งวันเลยตอนนั่งตุ๊กๆเสร็จเราไปสยามอ่ะก็คือลืมถ่ายไปเลยจ้าตอนอยู่สยามแล้วก็เลยกลับบ้านเลย แต่ว่าตอนไปสยามก็คือกินเหมือนกันนะทุกคนพอกลับบ้านมาก็คือพุงป่องมากค่ะนี่เดี๋ยวติ๋วจะโชว์รูปให้ดูนะ ด้วยความที่ติ๋วเป็นคนที่กินอะไรไปนิดหน่อยก็คือพุงป่องพุงออกแล้วนะ ด้วยความที่เราอายุเยอะขึ้นหรือเปล่ามันก็เลยระบบย่อยอาหารและระบบเผาผลาญอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมติ๋วเป็นคนที่แบบไม่ได้ถ่ายทุกวันทุกคนเป็นอะไรที่แบบเครียดกับชีวิตมากเลยนะติ๋วก็เลยพยายามสรรหาผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นที่ช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะติ๋วก็ไปเจอตัวนี้มา นี่ค่ะเป็นตัวนี้นะคะ Caris Probiotic นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก Verena นั่นเองนะคะ ติ๋วคิดว่าทุกคนอาจจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ติ๋วไปเจอตัวนี้ที่ Eve and Boy ตัวนี้นะคะเขาโดดเด่นด้วยจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่จำเพาะกับลำไส้มนุษย์ และสารพรีไบโอติกที่เหมือนในน้ำนมแม่นะคะ กระตุ้นการเติบโตของเชื้อโปรไบโอติกได้กว่าสารอื่นๆเลยนะคะ จุลินทรีย์โปรไบโอติกที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคนมีคุณสมบัติในการที่ไปลดจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีในลำไส้เราเนี่ยลดลง แล้วก็ไปฟื้นฟูปรับสมดุลของเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีค่ะ ไปเสริมให้เขาทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ระบบการย่อยอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น และเขายังป้องกันโรคที่ติดเชื้อทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดอาการภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ ทุกคนเหมาะกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายถ่ายไม่สุดท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเหมาะมากๆเลยตัวนี้นะ วิธีรับประทานนะคะ ทุกคนก็คือแค่ ฉีกซองเขานะทานง่ายมากทุกคน อันนี้ติ๋วก็จะทานไปเลยนะคะ ก็คือมันถึงเวลาทานของติ๋วแหละเพราะว่าต้องทานก่อนนอนนั่นเองนะคะ สามารถทานกับผักผลไม้ได้ด้วยนะทุกคน ทานกับเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปทานกับพวกชากาแฟที่ร้อนจัดนะคะ เอาไปทานกับอาหารเช้า เป็นซีเรียลอาหารเช้าอะค่ะ ก็คือเอาไปทานด้วยได้นะ กล่องนึงเนี่ยเขาบรรจุให้10ซองนะคะ ทุกคน จริงๆอะติ๋วแอบกินไปแล้วแหละเมื่อวานซองนึงนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือแบบปรูดปลาชอบมากๆเลยนะคะ เราก็รู้สึกสบายท้องทั้งวัน แต่ก็คือไปกินมาไงความกินเยอะ กินเยอะมากก็เลยต้องมีตัวช่วยนะคะ สามารถทานได้ทุกเวลานะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องทานแค่ก่อนนอนเท่านั้น แต่ว่าจะต้องทานในเวลาเดียวกันทุกๆวันแบบเป็นประจำอ่ะเขาถึงจะแบบเห็นผลดีอะไรอย่างนี้นะคะคาริสโปรไบโอติกนะคะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy ทุกสาขาเลยค่ะ ยังสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ที่ Line @verena นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ Callcenter เขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวติ๋วขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ อันนี้ราคา 450 บาทนะคะ จากราคาเต็ม 650 บาทนะ พรุ่งนี้เช้านะเราจะมาอัปเดตกันว่าหลังจากที่เราทานตัวนี้ไปเราก็ไปนอนเนี่ย ตอนเช้าพุงเราจะยุบแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ Morning นะคะอาบน้ำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตพุงกันคือเมื่อกี้นะอยากจะบอกว่าพอติ๋วตื่นมาปุ๊บนะแล้วติ๋วเข้าห้องน้ำคือแบบ <laughs> มันปวดปาดีมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คือแบบไม่ได้ปวดบิดปวดหน่องไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ รู้สึกแค่ว่าอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วก็คือถ่ายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพุงนะคะเดี๋ยวโชว์พุงบอกเลยว่ายุบกับเมื่อวานแบบเยอะมาก นี่นะคะ ให้ดูพุงด้านหน้าก่อนนะแล้วก็อันนี้เป็น ด้านข้างนะคะ ทุกคนคือพุงยุบกว่าเมื่อวานแบบเยอะมากแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ การที่เราขับถ่ายเป็นเวลาคือมันแบบช่วยได้มากๆเลยนะคะ กับเรื่องพุงยุบพุงลดเนาะดูสิถ้าเทียบกับเมื่อวานคือป่องมากนะ วันนี้ก็คือยุบลงไปแบบเยอะมากแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ